สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการเกษตร NYG 2015 นะครับพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้ผมอยู่กับเกษตรกรนะครับที่ได้นำผลิตภัณฑ์นาย่าแอตโต้มาใช้นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเกษตรกรตัวจริงกันเลยครับตามผมมาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สำราญศรีคงค่ะ
ครับ
อยู่บ้านเลขที่108หมู่7ตำบลดงมูเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์เนาะ
ค่ะ
มีชื่อเล่นไหม
ชื่อพี่แต้งค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่แต้งนะ
ค่ะ
พี่แต้งเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์นาย่าแอตโต้มาใช้กับอะไรครับ
ใช้กับมะนาวค่ะ
ที่เห็นเนี่ยนะ
ค่ะมะนาวเนี่ยค่ะ
ทำเยอะไหมพี่
ทำอยู่100 กว่าวงค่ะ
ร้อยกว่าต้น
ค่ะ100 กว่าต้น
ร้อยกว่าต้นแล้วใครแนะนำให้รู้จักนาย่าแอตโต้
คุณกฤษณาจันเกินค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ค่ะกฤษณาจันเกินค่ะสำนักงานตัวแทนที่เพชรบูรณ์ค่ะ
อีกท่านครับแนะนำตัวหน่อยครับ
จะชื่อธเนศครับหรือเนตรครับเป็นตัวแทนของบริษัทครับ
อ๋อเป็นทีมงานเพชรบูรณ์
เป็นทีมงาน
ค่ะ
ครับ
เพชรบูรณ์ครับ
ค่ะ
ขอถามพี่แต้งหน่อยว่าครั้งแรกที่พี่กฤษณามาแนะนำให้รู้จักนาย่าแอตโต้ เอามาใช้กับมะนาว
ใช้มะนาวค่ะ
ใช้ช่วงแรกตอนไหนครับ
ช่วงที่ปลูกใหม่ค่ะ
ปลูกใหม่
เริ่มปลูกเลยแล้วเราก็เริ่มฉีด
ครับ
ค่ะเพราะว่ามันฉีดปุ๊บมันก็ติดรากติดใบติดแตกยอดใหม่หมดเลย ใช้เวลา
ก่อนใช้อัตราการใช้ยังไง
1 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ
1 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
ปกติเคยใช้อาหารเสริมตัวอื่นไหม
ใช้ค่ะ
เขาใช้กี่ซีซี
10 ถึง 20 ซีค่ะ
อันนี้ของเราเข้มข้นกว่าเขา10 ถึง 20 เท่าเพราะเป็นหัวเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนแรกเชื่อไหมว่าใช้น้อย
โอ้น้อยมากน้ำใสหมดเลย มันจะอยู่ไหมมันจะสวยไหมเนี่ย
แล้วผลเป็นไง
ออกมาดีค่ะแตกยอดใหม่ดีมาก
อ๋อ
หลังจากนั้นพอมันแข็งแรงติดต้นติดรากดีแล้ว
ครับ
ในเวลาแค่4 เดือนเนี่ยเขาก็ออกลูกออกอะไรให้เห็นเลยออกดอกออกลูกให้ดก
ครับ ฉีดกี่ครั้งแล้วครับ
อ๋อตัวนี้มันผ่านมาแล้วปีนึงนะคะหลายรอบค่ะ
ฉีดหลายรอบ
ค่ะ
ผลก็อย่างที่เห็น
ค่ะ
ก็คือผิวสวย
ผิวสวยค่ะ เวลาที่เป็นจุดเป็นกากเป็นอะไรเนี่ยฉีดไปไม่กี่วันเนี่ยผิวมันจะใสขึ้นมันขึ้น
โอ้ใสอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วมันก็จะเร่งเต่ง เวลามันมีราคาเนี่ยเราจะเร่งฉีดบ่อยขึ้น
ไอ้นี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้พิจิตรค่ะ
พิจิตรปกติลูกใหญ่อย่างนี้ไหม
เป็นพิจิตร มันถ้ามันดกจัดๆจริงๆมันก็จะเล็กลงแต่ถ้าเราได้อาหารเสริมแล้วมันก็ดกขนาดไหนก็ยังใหญ่อยู่ค่ะ
โอ้ ครับ โอ้ดกด้วยใหญ่ด้วยผิวสวยด้วย
ค่ะสวยเพราะว่าแม่ค้านี่บอกเลยว่าเจ้าผิวสวยเขาจะเรียกเราอย่างนี้เลยเวลาส่ง
ครับ แล้ว อยากให้ฝากความประทับใจกับคนทำมะนาว
คนส่วนมากคนอื่นที่เขาเป็นกากเป็นเพี้ยเป็นหนอนที่ลงนะคะเพราะว่าเขาเคยมาดูที่แปลงเราเนาะเราก็แนะนำไปว่าใช้ตัวนี้
ครับ ครับ
มันจะเรื่อง ยาฆ่าแมลงตัวอะไรเนี่ยมันจะลดลงมากเลย
ครับ
บางครั้งอาจจะไม่ได้ใช้เลยถ้ามันไม่เป็นช่วงของมันที่ว่ามันหายไปหมดแล้วเนี่ย
อืม อืม
ก็ของคนอื่นไม่ได้ผลนะคะของเราได้ผลเราก็พยายามแนะนำให้เขาใช้แล้วก็ประหยัด แล้วก็ถูกด้วยค่ะ100 เดียว
อันนี้100
100ค่ะ
แล้วก็ปลอดภัย
ปลอดภัย
เพราะสกัดมาจากสมุนไพร
สมุนไพรค่ะ
ปลอดภัย 100%
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นอันตรายแต่ผู้ใช้ผู้บริโภค
ค่ะ
และก็สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อย่างนี้ไหมครับ
แต่เน้นเช้านิดนึงนะคะเวลาฉีด
อ๋อช่วงประมาณไหนครับ
ตั้งแต่เช้าแสงอาทิตย์ยังไม่เกิดเนี่ยค่ะจนถึงประมาณสัก4 โมง 5 โมงเนี่ยค่ะ
ก็คือช่วงนั้นปักใบพืชเปิด
ค่ะ
ฉีดไปแล้วก็ได้ผล
ฉีดแล้วจะเห็นผลไวค่ะค่ะ
100% เนาะโอเคครับ ถามพี่กิตนาเนาะในฐานะที่เป็นตัวแทน นายกรีนมาเกือบ10 ปีแล้ว
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะรู้สึกยังไงไหมครับ
ก็รู้สึกประทับใจนะคะ ที่เราช่วยให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตแล้วที่สำคัญก็คือปลอดสารพิษค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับครับแล้วอีกท่านหนึ่งเป็นทีมงานเพชรบูรณ์
ครับผม
วันนี้มาเห็นกับตาเป็นไงบ้างครับ
มีความประทับใจมากครับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นาย่าแอตโต้
ครับ ครับ
มาพบเกษตรกรที่ใช้ตัวจริง แล้วก็ให้รายละเอียด
ครับ
ถึงสรรพคุณ แล้วก็ฤทธิเดช
ครับ
ของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ออกมา
วันนี้มั่นใจยัง
ผมให้ความมั่นใจแล้วครับ
อ๋อวันนี้ท่านก็มั่นใจเต็มที่นะ
วันนี้มั่นใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับเต็มที่ครับ
โอเค โอเคครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์นาย่าแอตโต้มาใช้ เนาะก็วันนี้พวกเราทั้งหมดก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำ แปลงอื่นๆที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นาย่าแอตโต้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ